นำแม่หนูคำสอนอีก
โดย
ครั้งพอดีใจแห้ง
โด
<laughs>
ย
ได้อันห้องน้ำที่พร้อมใช้
โดย
แล้วก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้การงานเพิ่นราบรื่นให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่หนูคำสอน
โดยแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านและทั้งแม่
และผู้ใหญ่ทุกท่าน
แก้วบ่
โดย
ที่เฮ็ดเฮือนให้
แม่แก้วแล้วก็
กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าต่างประเทศสาวบุญก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวบุญมาคือเก่าเด้อ ก็มื้อนี้พี่น้องเอ้ยสาวบุญก็ได้มา พี่แหละลงมาเยี่ยมทั้งสาวพิมพ์กับป้าพรพี่น้องเอ้ยเห็นว่าเฮือนซานเพิ่นแล้วแล้วก็เลยสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันว่าเฮือนเพิ่นสีงามบ่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นทาสีเบิดจักถังเนาะเฮาก็ได้ลงมาฮอดแล้วพี่น้องสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันว่า ทางเฮือนป้าพรนี่มันเป็นสีอีหยังพี่น้องเอ้ย สบุญมาฮอดแล้วก็เบิ่งเวลาเฮาเดียวเบิ่งหรือว่ามองเบิ่งนี่สีนี่บ่แสบตาพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นสีอีหยังเดี๋ยวสบุญสิพาทุกคนเข้าไปทางเฮือนป้าพรกันสะก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นสบุญกาทาว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพากันเข้าไปทางเฮือนสาวพิมพ์หรือว่าป้าพรพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮาบ่ได้มาโดนเนาะเฮาก็มาทางเฮือนป้าพรเพิ่น อ๋อพี่น้องไอ้สีเฮือนเพิ่น เรียบร้อยเนาะสีก็งามเบิ่งสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปอัปเดตทาง เฮือนสาวพิมพ์เพิ่น เฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่เพิ่นติดบานประตู นี่ ห้องน้ำเพิ่นก็ได้ก็ออกมา คักแน่ เออเทออกมา พี่เลยพี่น้องเอ้ย คักได้เฮือนนาสี เพิ่นเอิ้นสีอิหยังบุอันนี้ นี่ประตูก็เป็นสีสแลก ออก สีงาม โอ้ โอ้อะสบายดี
โดยสบายด
ป้าบ่ได้มาโดนเฮือนจนแล้ว
ี โดย
ว้า
แล้วแรงงามแล้ว
เนาะงามงามบ่ได้มาโดนแล้วเฮาก็ได้
โดย
งามเนาะสะอาดสะอ้าน
โดย สะอาดแล้วงามแล้วบัดนี้เอ้ย
จักเพิ่นเอิ้นสีอิหยังบ่
สีทะเล ออกเขียวๆเออ
แม่น แม่นบ่ โอ้นี่อันนี้ก็งามนี่สีไหมเพิ่นเอิ้นสีหยัง
ทะเลออกเขียว อันนี้ก็เป็นสีไม้สักทอง
สีไม้สักทอง
โดย
ชื่อสีเห็นบ่
ซื้อสีนะสีไม้สักทอง
โอ้เอาแม่นมมา
โดยขอบอกขอบใจหลายๆทำให้โลย
เป็นจังใดแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่บ่ได้มาแต่ดนนะเฮาก็ได้
โดยอยู่ดีไม่แห้งอยู่เจ็บอยู่อ่อนคือเก่านั่นแหละ
คือเก่าแล้วอยู่ไปเนาะ
<laughs> อยู่ไป
อยู่ไปเฮือนก็แล้วแล้วอยู่ไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
โดย เงินก็แล้วแล้วอยู่สบายแล้ว
โดย
เย็นได้แล้ววิทย์ขี้ฝุ่นแล้ว
โดยสีก็งามเนาะสีแบบ
โดย
ว่าบ่แพ้หูแพ้ตาหั้นนะบ่แสบตาแบบสี
โดย เอาสีเย็น
เนาะมันออกสีเย็นๆสีอันบานประตูนี่ก็งาม
ๆโดย
ออกสีไม้อีหยังก็
โดย ไม้สักทอง
ไม้สักทอง
โดย
โอ้โหสีเฮือนพระพร บ่ได้มาหลายมื้อเลยเฮือนเพิ่นแล้วก็เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
โดย
สีงามพี่น้องเอ้ย เบิดจักถังได้นี่สีนี่
สีนั้นทางใหญ่ทางนึงทางน้อยทางนึง บ่เต็มสองทางว่าทางใหญ่ทางนึงกับ
แบบว่าเฮือนเฮามันบ่ได้ใหญ่เนาะกระเบื้องเพิ่นนี่ก็สีงาม
โดย โดย
สีบ่เปื้อนขี้ฝุ่นว่าขาวก็บ่แม่น
โดย
อ๋อเดี๋ยวหาย่างไปหาสะพิมพ์กันเด้อแล้วหาสิมาทางป้ามา
โดย โดยโดย
โอ้นี่เด้ถังสีเพิ่นพี่น้อง เด้อ โอ้นี่เด้ใส่เบิ่งกาสีเพิ่น จักเพิ่นเบิ่งอยู่หม้องใดคือบ่เห็น โอ้นี่กาสีอันนี้ถังสีห้องพื้น สีรองพื้น จักสิได้บ่ทางสาวพิมพ์เพิ่น ตัวมันยังเพิ่นต้มไปช่างแกงหยังเด้อันนี้ โอ้สีเบเยอร์อิหยังวะ อ่ะมากับมาสีมาอัปเดตทางบ้านป้าพรเพิ่น
โดยสบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮามาเลาะตั้งแต่เช้าเนาะบ่สีเนาะ
<laughs>
ว่าสิมาซื้อถังเนาะ
แม่น
มาซื้อถังเดี๋ยวมื้อนี้หาห้านใดก็เบิดบัดนี้
โดย
เบิดไป3-4ห้านเพิ่นว่าอีก2-3มื้อเพิ่นสิมา
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮาสิเลาะไปอีกห้านหนึ่งแต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่แต่ว่าทางห้านเพิ่นนี่ว่า2-3มื้อเพิ่นว่าเนาะ
โดย
มาเวเบิ่งก็เลย มันบ่มีมาเวแล้ว2-3ห้านนี่ก็เบิดเพิ่นว่าอีก2-3มื้อสิมาว่าเฮาถามเพิ่น
ว่าทางที่อยากไล่มันอยากหายากนี่มัน
แม่นเพราะว่าทางอันนั้นมันสิหายากบัดมาก็ขายดีบัดนานมาอีก
บัดมาก็ขายดี แม่น
เพราะว่าเฮาก็เลยมาบ้านป้าพรเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหาทางก็เลยว่าแวะเวียนลงมาเยี่ยมยามเพิ่นนำมาอัปเดตทางเฮือนเพิ่นว่าสีว่างามบ่สีเฮือนเรา
โดย งามเลย
สีบ่แสบตาเนาะสีอ่อนๆหวานๆ
แม่นแม่น
จักเพิ่นเอิ้นสีหยังว่าสี
จักว่าทะเลก็บ่แม่น
เขียวออกทะเลแบบนึงอะเนาะ
แม่นแม่น
ต้องถามสาวพิมพ์เพิ่นได้นี่เพิ่นบ่เป็นคนเลือกสีสีนี่เนาะ สีหวานเด้เฮือนเรานี่ ไปหาทาง
หุ่งเลย
เนาะ
หุ่งว่ะ มันหุ่งดีว่ะ
มันแบบว่ามันบ่แสบตานะว่าสิ
หุ่งจะบ่แพ้ตา
แม่นแบบ เดี๋ยวสิไปหาสาวพิมพ์เพิ่นก็จักเพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่ สาวพิมพ์เพิ่นอ่ะสบายดีเด้อสาวพิมพ์
โดยสบายดี
โดยเออดีใจบ่เฮือนกันแล้วแล้ววันนี้
โอ้ดีใจแฮงดีใจสุดๆเลยเนาะก็
ดีใจสุด
คือคลิปที่ผ่านมาแหละก็คือ ประตูอีหยังก็บ่มีความปลอดภัยเนาะ
ๆโดย
ตอนนี้ก็ถือว่า ดีขึ้นหลายแหละ
แม่นแม่น
ดีสุดๆเลยแหละ
ดี บ่ได้ว่าดีขึ้นหลายดีขึ้นสุดที่ว่าดีเลยแหละเพราะว่าคันให้ลำพังเฮาหาจักมันสิได้ส่ำนี้หรือบ่
โดย โดยนี่แหละ
นั่นแหละมันสีกับนี่หวานหวานเย็นเย็นๆจังใดบุเลือกเองบ่สีหรือว่าจังใดเนาะ
อันนี้คือแม่เพิ่นเป็นคนเลือกเองก็คือ้ว่าพิมพ์ก็ไปเอาแคตตาล็อกในห้างนะเนาะก็คือถ่ายรูป
โอ อื ม
ที่เพิ่นมีให้สีให้เลือกหั้นแหละ
ดู อ๋อแม่ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้นี่บ่เรื่อง
แล้วก็ อันบ่แม่พรนี่แหละโดย
แม่พรนี่บ่อ๋อเพิ่นเอิ้นสีหยังสาวพิมพ์นี่
อันนี้ เพิ่นก็บ่ได้บอกชื่อสีได้เพราะว่า
ใช้ทางสีเพิ่นน่ะ
อยู่ในแคตตาล็อกมันสิบอกเบอร์อย่างเดียวหั้นนะ
โอ้
โดยก็สิอยู่ในห้อง
ถังหนึ่งเท่าไดนี่สีนี่
1,100 บาท
นี่เบิ่งเบิ่ง โอ้บ่ได้ติดมือเลยพี่น้อง สีประตูนี่ก็งามเพิ่นเอิ้นสีหยัง
สีประตูบ่สีไม้แดง
โดย สีไม้แดงทั้ง งามได้สีเฮือนเพิ่นนี่แบบหวาน เย็นเย็นๆจังใดบุ หวานหวานเย็นเย็นๆพี่ เออสีเย็นตาสีบ่เมื่อยเนาะสร้างเลือกเนาะแม่เนาะ ยังห้องน้ำยังบ่ได้ใช้งานวะนี่
อัน
โอ
ยั
้
งปูน
อ๋ออ๋อ โอ้นี่เด้อันนี้บ่เบอร์มัน
โดยนั่นแหละ
โอ้นี่ เบอร์สีเพิ่นพี่น้องเอ้ย สีหวานตา สีหวานตาทางใหญ่เป็นสองทางบ่หรือว่าได้
โดยสองทางเพราะว่าตอนทำอิฐก็คือเฮาสิซื้อทางเดียวเพราะว่ามันทาภายในและภายนอกได้
อ๋อ
และบัดนี้พอทาไปแล้วอ่ะบ่ยะบ่พอพาเฮือนพาหนึ่ง โดยก็เลยได้ซื้อมา
ทางน้อยได้ใช้สีหยังอัน
อันนี้คือสีห้องพื้น
โอ้โดยโดยโอ้เบอร์สีเพิ่น
แล้วทีนี้ก็ ซื้อมาก็
ใช้สัตว์สีอันใหม่นี่คืองามแท้ใช้ถังมัน โอ้ยบ่ได้เบิดบ่นี่บ่ได้เบิดซ้ำ
ยัง
ไปทาห้องน้ำ
ยังครึ่งหนึ่งประมาณนี้เอาไว้ทาห้องน้ำ
เอ อเก็บไว้ ไว้เฮาทาอีกห้องน้ำก็เรียบร้อยพี่น้องโอ้
โดย
สีประตูนี่ก็งาม จักใส่ถังเพิ่นจะเห็นเด้ คืองามแท้ ยังข้างหม้อยังอันนี้
หม้อต้มหน่อไม้
โอ้เพิ่นสิแกงหน่อไม้บ่
โดยก็เลยว่าสิไปซื้อเตาใหม่อยู่
โดยใช้อันถังสีอันประตูนี่อยากเบิ่งเด้มันคืองามแท้ โอ้เนาะ
ก็เฮือนซานก็คือ
โอ้สายยังอันนี้
ยังเก็บอัน
เพราะสะพิมพ์สายยัง
ไว้ สายไฟเก่าแต่ก่อนคือไฟนี่ไปต่อจากเฮือนเขาแล้วบัดนี้
โอ้
หลังจากนั้นแหละก็ บ่ได้เสียค่าไฟมาหลายเดือนแล้วเขาก็ตัดไฟ
อ
พอตัดืไฟแล้วก็เลยมาขอต่อจากเฮือนหลังนี้
ม อืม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 
โดยก็เลยมันก็เลยใกล้ลง
โอ้
ใกล้ลงก็เลยอัน
ก็เลยมาเก็บไว้ โอ
เก็บสายไฟไว้
้อันนี้บ่สีเพิ่น
โดย
โอ้โอ้เบิ่งค่ะ ใส่เพิ่นเบิ่งแบบได้กามัน สีไม้โอ้อันนี้บ่
โดย
เบิ่งเบิ่ง อืม สีอันนี้เมียเพิ่นเอิ้น01อหย่างนี้เนาะ
โดยมันจะเป็นมีเบอร์ของมันน่ะล่ะ
โอ้
โดย
โดยสีงามเนาะ เพิ่นเลือกทางเท่าไดอันนี้
อ่า800นะแพงเลยนะ
800 บ่
ของมันเป็นยี่ห้ออันนะ TOA เนาะ
โอ้โดยเนาะ
โดย
ของมียี่ห้อ
โดย อันนี้ก็ย่างครึ่งหนึ่ง
อันนี้เบิดจักทางสีไม้นี่ทางเดียวบ่เบิดซ้ำ
อ่า ย่างครึ่งหนึ่งครึ่งแต่ครึ่งลายอยู่พอเพิ่นงัดเอาไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อื ม
ก็คือ เพิ่นท่าอะไรย่างอยู่
อืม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 
ทางเดียวกับบ่พอก็เลยซื้อมาเพิ่ม
โดย
โดย
มาเยี่ยมยามมื้อนี้แวะมาหาซื้อทาง ก็เลยไปโทรได้ห้านบ่เห็นก็เลยบอกว่าแวะไปเล่นน้ำสาวพิมพ์เพิ่นก่อนว่าเห็นว่าเฮือนแล้วเลยเราบ่ได้มาแต่ดนเลยก็เลยแวะมาเยี่ยมยาม
โดย เพราะว่าหากะคนเครื่องขึ้นมือซืนนี่
อื
เพราะว่าแต่ก่อนแม่ก็นอนในนี่แหละและข่อยก็นอนในหน้าห้องน้ำแล้วมันนี่เครื่องก็ยังคนขึ้นเด้อยังจัดแจงบ่ละเอียด
ม โอ้ยังบ่จัดแจงแต่ค่อยเฮ็ดค่อยไปเพราะว่าหลายอันหลายแนว
เพราะว่า โดยเพราะว่าเฮากะ โดยเพราะว่าเฮากะคนเดียวนั่นแหละ
แม่นก็บ่เป็นหยังค่อยเฮ็ดไปเพราะว่าหน้าก็บ่ได้ดำ
และ <laughs>
<laughs> มีแต่ว่างๆหรือค่อยจัดไปนำ
โดย
จังซั่นแหละเนาะกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยัง
ว่าสิแกงหน่อไม้แล้วก็เลยเข่าก็เลยขวมก่อนสงสัยสิอัน
เอ อข้าวความก่อน จะได้นึ่งใหม่ไปซื้อเอาก่อนเพื่อมันสิสุกเนาะ
ไปซื้อไปซื้อเตามาก่อน โดยแล้วก็สิซื้อของกิน
โดย อืม
ซุปกินก่อน
มาให้แม่
โดยมื้อนี้
แม่ท่านได้กินแม่ก็ได้
โดย
โดยแวะมาเล่นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเฮือนเพิ่นพุ่นน่ะสีหวานแวว
นี่แม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
สีสบายตาทั้งแม่พรเพิ่นเลือกเองค่ะ
เพราะว่าอันถ้าได้ทั้งในและทั้งนอกนะมันจังบ่
เอาสีเดียวกันเลยเนาะ
โดย
มันจังบ่ได้อันนั้น
มันจังบ่เปลืองบางเทื่อทาสีนอกต่างหากทาสีในต่างหาก
มันสีเหลือ
แล้วมันนี้โต๊ะทั้งนอกเรือผัดทาทั้งในบ่ได้โต๊ะทั้งในเรือผัดทาทั้งนอกบ่ได้
โดยแม่น
ก็เลยเอาเป็นสีเดียวเลยโด
เอาเป็นอันเดียวเลยสำบายเนาะ
ย
โดย
ก็สีที่เหลือก็ยังเล็กๆน้อยๆก็สีทาห้องน้ำแต่ก็ถือว่าพอดี
โดยเนาะ
โดย
ฮู้อยู่บ่รวมมูลค่าเบิดเฮือนนี่เบิดเท่าใดเพิ่นเคยเว้าอยู่บ่
แม่แก้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็สิก็ถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าอันนี้คือแบบไปซื้อเครื่องเนาะก็เก็บบิลไว้อยู่ แต่ยังบ่ได้รวบรวมเบิ่งว่าหมดเท่าใด
โดย ว่าเบิดเท่าใด
โดย
ยังบ่ได้รวม
โดย
โดยก็จังใดก็ดีใจนำเลยสาวพิมพ์ไว้ได้เฮือนได้ซานอยู่อีหยังก็มีครบบ่ละตู้หยอกตู้เย็นเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ซื้อมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งตู้เย็นกับแม่แก้วเพิ่นบ่
โดยแม่นแหละ
โอ้ แม่แก้วเพิ่นซอยทุกอย่างเนาะเฮ็ดเฮือนสาบซ่อมแซมเฮือนหรือว่าโตเติมออกมาแล้วเพราะว่าของเฮามันเป็นผ้าไม่เหี้ยเนาะ
โดย โดยแม่นแหละ
ผ้ากระจาดพี่น้องเอ้ยทางห้องน้ำห้องในอีหยังก็ถือว่าเรียบร้อย
โดย
ถือว่าเป็นสมบูรณ์แบบและเป็นว่าได้เฮือนได้ซ่านแบบคนธรรมดาเฮาแหละ
โดย โดย
สบายใจแล้ววันนี้ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะสิบ่ได้ไปใช่แล้ว
โดย <laughs>
<laughs> หนี้สินก็เบิดเฮือนก็ได้ห้องน้ำก็มีก็สุดเท่านี้คนเนาะ
โดยแม่นแหละ
เฮือนซ่านก็แล้วสิมีหยังบ่สบายใจอีกอยู่บ่บัดนี้
ก็ถือว่าหมดแล้วล่ะก็โดย
เบิดแล้วเนาะซ้ำปงหาบแล้วเนาะสะพิมพ์บัดนี้เนาะ
โดย ก็มีแต่สิถ้าว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดทุกอย่างก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกแหละบัดนี้เพราะว่า
เฮ็ดเวียกอยู่ไสอะนะ
ก็สิไปหาสมัครเป็นแบบขายเครื่องทั่วไปนั่นแหละ
เออแบบมันอยู่บ้านเฮาเนาะพอได้มาหาแม่ได้อยู่บ้านเฮานี่แหละ
โดย โดย นั่นแหละ
โดยเฮาก็บ่ได้ไปทางไกลหาอยู่สวรรค์เฮานี่ก็มีงานเนาะ
โดยแม่นแหละ
โดย
เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่แล้วคักปานใดก็คือต้องให้ท่าสร้างเพิ่นทาสีห้องน้ำอีกเนาะ แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆ
เฮาก็คอยเฮ็ดไปเนาะ
โดย โดย
โดยปะสิเข้าไปหาทางแม่เพิ่นซะก่อนนี่จังได๋ก็ไปแล้วเฮาก็ได้เข้าไปข้างในกันเด้อสาวพิมพ์เด้อ
โดย โดย
เข้าไปในกันพี่ได้ดีใจน้ำเพิ่นเพิ่นเฮือนก็แล้วห้องน้ำก็แล้วถือว่าเบิดแล้วอ่ะสบายใจแล้วอ่ะมีแต่สิหาสมัครงานพอได้เฮ็ดกินไปมื้อๆวันแล้วอ่ะตู้เย็นก็ได้แล้วพี่
โดย
สะอาดสะอาดเนาะเข้าไปหาทางแม่เพิ่นตู้เย็นเพิ่นก็ได้พี่น้อยเอ้ยนี่คือว่าคักแล้วบนอยู่บนนอน
โดย
มีแต่ยันตกเตียงแล้ว <laughs> เฮานอนควงนอนตกเตียง
บ่แม่นห้อมๆนี่นะบ่นอนนะนั่นนี่นะ
เนาะ
เออเตียงก็บ่ได้กว้าง
ก็ดีจ้ะ โดยก็เฮาเฮ็ดอันสีก็เลือกเองเนาะแม่เนาะ
โดย
สร้างเลือกได้เจ้าก็ได้
โดยแม่บ่มัก
เฮาก็มักน้ำเจ้าได้สีเฮือนเจ้านี่มันแบบมันเย็นตานะเขาเอิ้นสีเย็นตาเนาะคันผู้ใดมักเนาะแต่ว่าผู้ลางคนก็อาจสิมักไผมักมันแต่ว่าเฮามักน้ำเจ้าอยู่สีนี่
อ่า โดย โดย สีเย็น โดยแม่บ่มักสีสลานนะมันแสบตาเนาะ
อันนี้มันสีอ่อนตาแบบบ่แสบตา
เออสีอ่อนตาบ่แสบตาสีเย็นๆ
แม่ แม่นเจ้าก็สร้างเลือกเนาะ
อะ โดย
<laughs> สาวพิมพ์เอาอันนั้นมาให้เลือกบ่หรือว่าเจ้าเลือกแบบใด
เอา กัน ตะล็อกสีมาในโทรศัพท์แล้วแม่ก็เลิกเอาในโทรศัพท์
โอ้เจ้าก็ได้เลือก
โดยเอาเบอร์มัน
อ๋อ
เลือกเบอร์มันพร้อมเลือกสีแล้วเฮาเบอร์เลือกเบอร์มันพร้อม
โดย ดีใจนำเด้อแม่เด้อวันนี้เด้อ
โดยดีใจอหลีแม่ก็
เบิดแล้วบัดนี้ห้องน้ำก็ได้เฮือนก็ได้แล้วมีแต่
โดย
อยู่ไปบัดนี้เนาะคะแนนว่าอยู่ดีมีแฮง
โดย
อยู่กับลูกกับเต้าไป
โดย พออยู่และ
โดย เฮาก็ดีใจนำเจ้า เฮาก็ได้
โดย
จั่งใดก็มีแต่ให้ทางแม่เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
โดย
จนพู้นแหละ สู้ไปเรื่อยๆ อยู่กับลูกกับเต้าไป เฮือนซานกันแล้วไปเนาะ
โดย
โดย
ห้องน้ำก็สิพร้อมใช้แล้ว
โดย ใกล้สิพร้อมใช้
ขอบคุณนำแม่หนูคำสอนอีก
โดย
ครั้ง พอดีใจแฮง
โดย
ได้อันห้องน้ำสิพร้อมใช้
โดย
แล้วก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้การงานเพิ่นราบรื่น ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ แม่หนูคำสอน
โดย แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่าน และทั้งแม่แก้วบ่
โดย
ที่เฮ็ดเฮือนให้
แม่แก้ว แล้วก็พ่อสุขสวรรค์
โอ้
ที่เพิ่นมาสร้างเฮือนสร้างซานให้นี่
โดย
ก็ได้อยู่สุขสบายแล้ว
โดย
และผู้ใหญ่ทุกท่านและลูกๆ ทุกช่องที่มาถ่ายแม่พร
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกๆ คนเด้อทุกๆ
โดยสาธุเนาะ
ท่านเด้อ
สมพรปากเด้อ ทางแม่พรเพิ่นก็บ่ได้ลืมบุญคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเนาะ
โดย
จะได้ซอยเหลือเพิ่นเข้ามาทั้งเฮ็ดน้ำ ทั้งเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่พรเพิ่นกล่าวขอบคุณเสมอเนาะ คือว่าอยู่ในใจของเฮาเสมอ
อยู่ในใจเสมอ ฮักแพงเสมอ โดย ฝากความฮักความแพง ความคิดฮอดคิดถึงทุกท่าน และทุกลูกทุกคนเด้อ
โดยเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็เพิ่นเบิ่งคลิปนี้ก็
โดย
ทางแม่พรก็ขอบบุญขอบคุณไปแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่นก็อวยพรอวยชัยให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ว่ามาซอยเหลือในครอบครัวเพิ่น ให้พ้นทุกข์แล้วก็ได้สบาย ได้ความสะดวกสบายเนาะ ทั้งเข้าห้องน้ำหรือว่าเฮือนซาน
โดย
หรือว่าสบายแล้วตอนนี้เนาะ โดย เฮาก็โดนๆ ก็สิมาเยี่ยมอีกเด้อแม่เด้อ
โดย โดย
มื้อนี้ลูกมาเยี่ยมส่ำนี้ก็ให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าเก่า โดย นั่นแหละเด้อแม่เด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะ
บ่ลืมบุญลืมคุณลูกทุกคนทุกท่านเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่าน
โดย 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 อ่ะ ลูกกลับไปเด้อแม่เด้อ
โดย สบายดี
โดย อยู่ดีมีแฮง อ่ะ สบายดี โดย อ่ะ สิกลับเลยเด้อ สาวพิมพ์เด้อ วันนี้
โดย อันที่ผ่านมาก็ขอขอบอกขอบใจนำแม่หนูคำสอนเนาะ โดย ที่ว่าได้ซื้ออันสายยางหรือว่าค่าห้องน้ำ
โดย
อันท่อน้ำมาให้พิมพ์ ก็ขอขอบอกขอบใจที่ให้ความช่วยเหลือมา ก็ขอให้แม่ก็พบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจเนาะ แล้วก็ขอขอบใจนำเอื้อยบุญมานำ
โดย โดย
ที่ว่าได้มาถ่ายคลิป ได้มาติดตามอันชีวิตที่ผ่านมา แล้วก็ได้ให้แม่ได้เห็น อันทางผู้ใหญ่ได้เห็นอันคลิปของพิมพ์และแม่เนาะ โดย ก็ขอขอบอกขอบใจขอบคุณนำทุกๆ ท่าน แล้วก็นำแม่หนูคำสอนนำ
โดย แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆ ท่านเนาะ ที่มาช่วยเหลือเฮาเข้ามา ทางสาวพิมพ์ก็ให้เบิ่งแยงแม่เด้อ บัดนี้เด้อ จั่งใดเฮือนซานก็แล้วแล้ว ห้องน้ำก็มีใช้สะดวกสบายแล้ว มีแต่ว่าดูแลแม่ตัวเองให้ดีที่สุดนั่นแหละ ส่ำที่เฮาเบิ่งได้นี่เนาะ โดย คันสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ต้องไปไกล อยู่แถวๆ บ้านเฮานี่แหละเด้อ โดย กลับไปเด้อสาวพิมพ์เด้อ บัดนี้เด้อ โดย โดย สบายดี
สบายดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบุญก็ดีใจนำทั้งครอบครัวแม่พรหรือว่าสาวพิมพ์เนาะเฮือนก็แล้วแล้วห้องน้ำก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนะก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนหรือว่าทางเมนูคำสอนหรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางเบายาวเนาะจะได้มาสร้างเฮือนสร้างซานให้เพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะทางเมนูคำสอนเฮา คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อขอให้เงินไหลนองทองไหลมา สำหรับคลิปนี้ลูกลาไปแล้วแม่ให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อทางครอบครัวเฮือนซานแม่ให้สุขภาพร่างกายเข้มแข็งและ ตลอดปีตลอดไปหายเจ็บหายจนร่ำรวยร่ำรวยเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี